วันนี้วันหมอกลงหนาจัดเลยนะครับ เราก็เริ่มต้นวันกันที่นี่ครับ
เขียวแล้ว
สถานี Vienna Hausbanhof นั่นเองครับ Follow Me อี พี หกสิบเอ็ด นี้นะครับ เราจะไปพิสูจน์ว่า Railjet เป็น High Speed จริงไหมนะครับ โดยการนั่งรถไฟ สี่ ชั่วโมงครับ มาถึงเราก็มาเช็คตารางก่อนเลยนั่นแหละครับ รถเราเที่ยว แปดโมงครึ่งนะครับ ครึ่งขบวนเนี่ยจะวิ่งใน Austria แล้วก็ครึ่งขบวนหลังนะครับ จะไปที่ Munich นะครับ มาแล้วครับ ครึ่งขบวนแรกเดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาจาก สนามบิน Vienna นะครับ ส่วนอีกครึ่งขบวนหลังกำลังจะตามมาในอีกไม่ช้าครับ เขาก็จะมาพ่วงรวมกันที่สถานีกลาง Vienna นะครับ หรือว่า Vienna Hausbanhof นั่นเองครับ รถด่วนขบวนนี้เรียกกันว่า Railjet นะครับ สีแดงดำแบบนี้แหละ เขานิยามว่าเป็น High Speed Train นะครับ ซึ่ง High Speed มันต้องวิ่ง สองร้อย บวกใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถจะวิ่ง สองร้อย บวกได้หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่นั่งมานะครับ
เข้าใจมัน พ่วงให้เป็นเสร็จ
ยังไม่เคยเจอเจ้า
แล้วค่อยวิ่งเข้ามาจอด
Railjet ที่วิ่งสองร้อยบวกเลย
ต้องวิ่งมาสองขบวนเพื่อ
ถึงเวลานะครับ ใกล้ๆ แปดโมงครึ่งนะครับ รถไฟของเราก็มาแล้วครับนะวิ่งฝ่าสายหมอกมาแล้วครับ
ทั้งที่แม่งต้นทางทั้งคู่
ครึ่งขบวนหลังที่ออกจากอู่รถมานะครับ แล้วก็จะมาต่อขบวนกับครึ่งขบวนแรกที่นี่ครับ รถด่วน Railjet นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ มาแล้ว ก่อนขึ้นรถสังเกตที่ประตูนะครับ ถ้าเป็นประตูที่สีน้ำเงินตรงกระจกนะครับ ก็คือ Family Zone นะครับ รถของ Economy ธรรมดาเนี่ย ประตูจะเป็นขอบสีส้มๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือประตูขอบเขียวนะครับ ที่ตรงกระจกก็จะเป็นรถ Quiet Zone หรือว่ารถเงียบนั่นเองนะครับ ห้ามเปิดวิทยุเปิดเสียงบนรถไฟนั่นเองครับ แต่เรานั่งคันธรรมดาจ้า ถึงเวลาครับ รถไฟออกแล้วนะครับ ก็จะวิ่งเริ่มต้นเนี่ยความเร็วประมาณร้อยกว่าๆก็ยัง ช้าอยู่นะครับในช่วงแรกนะครับ ที่ออกจาก เขตของเมือง Vienna ไปนะครับ แต่สังเกตนะครับตัว speed นะครับรถจะวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ speed ก็จะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไต่ขึ้นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ แตะ สองร้อย แล้วนะครับ พอแตะ สองร้อย ก็หมายความว่าเจ้านี่นะครับเป็น High Speed จริงๆแล้วนะครับ วิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางที่รวมกับรถธรรมดาและก็รถสินค้าด้วยนะจ๊ะ ก็เข้าเกณฑ์แล้วที่เป็น High Speed ตามมาตรฐานของยุโรปเขานะครับ สังเกตตัวเลขเวลาเห็นไหมครับ จะเป็นตัวเลขสีแดงๆนะครับ อันนั้นก็คือรถไฟเนี่ยกำลังล่าช้าหรือว่าเสียเวลาอยู่นั่นเองครับ รถไฟยุโรปก็ไม่ได้ตรงเวลานะ ก็จะช้าอยู่หน่อยๆนะครับ แต่ว่าวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ทำเวลาคืนได้ก็มีบ้าง ทำเวลาคืนไม่ได้ก็มีบ้างนะครับ แล้วขบวนรถก็มาแตะที่ความเร็ว สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรามาดูวิวข้างนอกกันดีกว่านะครับ ซึ่ง สองร้อยสามสิบ นี่ก็คือ High Speed หรือว่า Top Speed ของ เอ่อ เจ้า Railjet ขบวนนี้นะครับ ที่เป็น Operation Speed ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้า อาจจะไม่เร็วเท่ากับพวก ไอ ซี อี หรือว่า เตเจเวของฝรั่งเศสนะครับ แต่นี่แหละครับก็คือรถไฟที่วิ่งขึ้นเขาได้นะครับ แล้วก็ทำความเร็วได้นะครับ แบบ High Speed ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็หมอกยังลงอยู่นะ ก็ยังเห็นหมอกกับทุ่งหญ้าเขียวขจีอยู่นะจ๊ะ ที่อยู่ตามวิวทางข้างทางนี้ ช่วงนี้ยาวๆเลยนะครับ ที่รถจะวิ่งทำความเร็วที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะมีช่วงยาวๆอยู่ สองสาม ช่วงเหมือนกันนะครับ ที่รถทำสปีดได้นะครับ วันนี้คนถ่ายก็น่าดูหงอยๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเริงร่าเหมือนวันอื่น เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ใน Austria แล้วนะครับกำลังจะเข้าเยอรมันแล้ว จะบอกว่าประเทศนี้พี่หมีหลงรักไปแล้วนะจ๊ะ จริงๆก็อยากกลับไปอีกเร็วๆจังเลยนะครับ อยากกลับไปถ่ายคลิปแบบนี้อีกนะครับ ขบวนรถกำลังจะเทียบสถานีลินส์นะครับผม ซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าจากที่นี่นะครับสามารถต่อรถขบวนไหนได้ไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็ดูเอาได้เลยจ้าเหลืออีกแค่ สาม สถานีนะครับ ก็คือออกจากลินส์แล้วนะครับ ก็จะจอดที่ซาลซ์บวกนะครับ นะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่สถานี Munich เลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้ง route ก็คือ สี่ ชั่วโมงเต็มพอดีออก แปดโมงครึ่งนะครับ ไปถึงที่ Munich นะครับ ตอนประมาณเที่ยงครึ่ง สังเกตนะครับ ตัวเลขเป็นสีขาวแล้วก็คือรถไฟวิ่งได้ตามเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะออกจากลินส์แล้วนะฮะวิ่งตามเวลาแล้วนะครับ เพราะว่ารถทำความเร็วได้ก็สามารถเอาเวลาคืนมาได้นะครับ สถานีต่อไปก็คือซาลซ์บวกแล้ว
กลับมาที่ซาลซ์บวกอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้ไม่ลงวิ่งผ่าน ที่นี่รถจะแยกขบวนนะ เพราะว่า ข้างหน้าก็จะไป อีกที่หนึ่ง แล้วก็ขบวนเราก็จะไป Munich ต่อนะจ๊ะ นี่ก็คือหน้าตาของรถที่เรานั่งมาจ้ะ ที่วิ่งออกไปตรงนั้น
Liebe Gäste, bitte beachten Sie, der Fahrschein, das Bayern-Ticket sowie das Quer durchs Land-Ticket sind in diesem Zug nicht gültig. Ich wiederhole, der Fahrschein, das Bayern-Ticket und das Quer durchs Land-Ticket sind in diesem Zug nicht gültig. Ladies and gentlemen, the Bavaria ticket is not valid in this train. The Bavaria ticket is not valid in this train.
ได้ยินเสียงประกาศเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เขาประกาศว่าใครที่ถือ Austrian Pass นะครับ หรือว่า One Country Pass ก็ต้องลงจากรถที่ซาลซ์บวกนี้นะครับ เพราะว่าจากนี้ไปรถก็จะวิ่งข้ามแดนไปเยอรมันแล้วนะครับ เช่นกันครับ พี่หมีก็จะจบคลิปนะครับอยู่ในเขตออสเตรียที่สถานีซาลซ์บวกนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายไปถึง Munich นะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงก็คือมือถือแบตหมดจ้า
สถานีสุดท้ายที่เราจอดในออสเตรียแล้วนะครับ จากนี้ไปเราก็จะอำลาออสเตรียแล้วก็วิ่งเข้าเยอรมันแล้ว บ๊ายบายข้ามแม่น้ำอีกรอบหนึ่งเข้ามาเยอรมันแล้วครับ
Aber das ist tatsächlich ein Upgrade.
Du hast das ganze Jahr Weihnachten, oder wer?
รถข้ามเขานะก็วิ่งช้าๆดูวิวไปเรื่อยๆ
ก่อนจากกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ YouTube ช่อง Follow Mee แล้วก็เพจ Railway Angel ของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า